สวัสดีครับ ผมนายชินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวและสอนวิธีการใช้ตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าไมค์ไร้สายนะครับ เราจะใช้ในการถ่ายทำวิดีโอนะครับ วิธีการใช้มันใช้ยังไงเพื่อให้ลิงก์เข้ากับวิดีโอ แล้วเวลาเราอยู่ไกลๆ เสียงสัญญาณจะชัดไหม ไปดูกันเลยครับนะครับ มาดูข้างกล่องเขาก่อนนะครับ ว่ามันมี เรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่เขาโปรโมทไว้นะครับเขาบอกว่าเรื่องของการสื่อสารสัญญาณเนี่ย ใช้ระยะเวลาอันสั้นมากนะครับ 15 millisec นะครับ ใช้ได้นานเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ทำงานได้เหมือน real time เลยนะครับ กับเสียงที่สัมพันธ์กันนะครับ ลดเรื่องเสียงรบกวนนะครับ Smart Noise แล้วก็อันถัดไปนะครับ ภาพและเสียงเนี่ยตรงกันนะครับ synchronize กันก็คือสัมพันธ์กันเลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้งานง่ายนะครับ ขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ หน้าตากล่องของเขานะครับ ภายในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ กล่องก็แข็งแรงดีนะครับ ภายในกล่องประกอบด้วยนี่คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็นี้หน้าตาของชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็มี2อย่างแค่นี้นะครับหนึ่งตัวไมค์2ตัวรับสัญญาณของ ไวเลสนะครับ วิธีการใช้นะครับไม่ยากนะครับ จากคู่มือที่บอกนะครับ มี2อย่างนะครับ ก็คือแค่กดไป ที่บริเวณของ ตัวนี้ นี่นะครับ เอานี้เสียบเข้าเครื่องของโทรศัพท์มือถือแล้วกดตัวนี้นะครับ สัญญาณก็จะลิงก์กันโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกเพิ่มเติมก็คือ แอปในการถ่ายทำคลิปในมือถือของเรานะครับ มันจะไม่ใช่ทุกแอปนะครับ ที่สามารถจะเชื่อมต่อไมโครโฟนจากภายนอกได้นะครับ มันจะมีแอปแค่บางแอปเท่านั้นอย่างแรกนะครับ เราไปโหลดแอปกันเลยนะครับ นะครับ เข้าไปที่ Play Store เลยแล้วก็ไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Open Camera นะครับ เราไปค้นหาแอปที่ชื่อว่า Open Camera นี่นะครับ Open Camera แอปหน้าตาอย่างนี้นะครับ ลงให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้งานนะ พอเปิดใช้งานมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปตั้งค่านะครับ ก็อยู่ตรงเฟืองด้านบนนี้นะครับ ทำการตั้งค่า นะครับ ลองเลือกดูนะครับ สิ่งที่เราจะตั้งค่าก็คือเรื่องของ Video Setting นะครับ เราต้องเข้าไปที่ Video Setting นะครับ ตรง Video Setting พอเข้าไปที่ Video Setting แล้วนะครับ เราเลื่อนไปนะครับ หาตรงนี้นะครับ Audio Source ปั๊บเข้าไป นะครับพอไปเลือกที่ Audio Source แล้วเนี่ยมันจะมี ใช้จากตัวกล้องเองกับใช้ไมค์จากภายนอกเราต้องเลือก external mic นี่นะครับ external mic ถ้ามีนะครับเราก็เลือก external mic แค่นี้นะครับคราวนี้วิดีโอที่เราจะถ่ายนะครับมันจะเชื่อมต่อโดยใช้คู่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ เริ่มต้นนะครับใส่ตัวรับสัญญาณเข้าไปที่ ตูดเสียบโทรศัพท์ของเรานะครับมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกดเชื่อมต่อโดยการกดตรงนี้นะครับ กดค้างทิ้งไว้นะครับจนไฟตัวนี้เป็นสีขาวแล้วตัวนี้เป็นสีแดงแค่นี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับไปทดลองกัน นะครับเดี๋ยวผมจะกดการบันทึกภาพวิดีโอนะครับ โอเคบันทึกแล้วนะครับ ทดสอบไมค์ก่อนนะครับ นี่ครับภาพจากไมค์ ไป ตอนนี้ผมอยู่1เมตรนะครับ2เมตรแล้วนะครับ3เมตร4เมตร5เมตร6เมตร ครับ7เมตร8เมตร9เมตร ตอนนี้อยู่ประมาณสัก10เมตรได้แล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ประมาณ10เมตร เดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับว่าเสียงที่ระยะ10เมตรเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ นี่ประมาณ5เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ โอเคครับง่ายๆใช่ไหมครับกับการที่เรามีไมค์ไร้สายแบบนี้นะครับแล้วเราจะใช้ถ่ายทำวิดีโอซึ่งผมซื้อมาจากระบบออนไลน์300 บาทนะครับ ก็ใช้ได้เทียบเท่ากับรุ่นทั่วๆไปนะครับเราสามารถหาซื้อแล้วก็ใช้ได้ก็จะทำให้คุณภาพของการทำคลิปวิดีโอหรือถ่ายทำวิดีโอของเรานั้นมีเสียงคมชัดมากขึ้น นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ